ถัดจาก Setup นะครับ เราจะมาพูดถึงการเล่นนะครับ ก็แต่ละตานะครับ ทุกคนจะมี3 action นะครับ ให้ทำ มีโควต้าได้3 action แล้วก็ อันนี้นะครับ ถ้าอยู่ในคุกนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ของการ์ดบางใบเนี่ย ที่ไปส่งผลให้ผู้เล่นอื่นเนี่ย เหมือนติดคุกอะไรเงี้ยครับ action จะเหลือแค่2นะครับ ซึ่งการจะแก้ อันนี้ได้เนี่ย เราต้องทำ action police นะครับ police ก็อันนี้ action เดี๋ยวจะพูดทีหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ discard headline นะครับ มันจะมีการ์ด ที่เป็น headline อยู่นะครับ สีเหลืองๆแบบนี้ ถ้าเกิด อยู่ในตลาดแล้วเนี่ย อยู่ช่องแรกใช่ไหมครับ แล้วในตาของผู้เล่นคนนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้จะลงมาในกองทิ้ง จะมีรูปแบบเป็นกระทิงกับหมีนะครับ ก็ทิ้งลงในช่องนี้ แล้วก็จากนั้นนะครับ จะเป็นการ restore market นะครับ สมมุติว่า สมมุติ เป็น แบบนี้ไป พอการ์ดใบนี้ออกไปใช่ไหมครับ การ์ดใบถัดๆมาเนี่ยก็จะเลื่อนมา เลื่อนตามมาแบบนี้ครับ แล้วก็ช่องที่ว่างอยู่เนี่ย เราก็จะเปิดการ์ดจากกองการ์ดครับมาเติมนะครับ ถัดไปก็จะเป็น income phase นะครับ income phase ก็คือเราจะได้เงินนะครับ ตามจำนวน คิวนะครับ คิวที่เรามีอยู่บนการ์ดนะครับ เพราะว่าคิวจะเป็นตัวบอก income ครับ อย่าง ตัวการ์ด Hacendado ครับ เริ่มมาเนี่ย ตอน set up อ่ะ คือเรามี2คิวแบบนี้ใช่ไหมครับ แปลว่าจบตาเนี่ย เราจะได้2เปโซครับ เนี่ยตามจำนวนคิวของเราที่มีบนกระดานครับ ว่ามีคิวของเรากี่อัน ก็ จบปุ๊บก็วนไปคนทางคนถัดไปครับ ก็แค่นี้ครับ ถัดมาเราจะมาเจาะลึกในส่วนของการ์ดแต่ละอย่างกันนะครับ จะมีการ์ดอยู่ประมาณ 9 ประเภทนะครับ อันแรกก็จะเป็น regime card นะครับ องค์ประกอบของ regime card เนี่ย ส่วนของ ด้านบนเนี่ยจะเป็น depression นะครับ เวลาเกิดสถานการณ์ depression ตรงนี้จะเป็นทองนะครับ แล้วก็เป็น economy นะครับ เป็นรูปเหรียญ อันนี้จะเป็นเหมืองนะครับ เนี่ย ถ้าเกิด depression เนี่ย มันจะกลายเป็นศูนย์ทั้งคู่ แต่ว่าแต่ละ regime ก็ต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ว่าจะมีทองกับ economy เท่าไหร่ครับ มี ค่าเงินนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นผลของ regime ครับ ว่ามันจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ถัดมา Hacendado Card นะครับ อันนี้ก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปเป็นคิ้ว2อันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นความสามารถ อันนี้เป็นชื่อนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเทค เหมือนเครดิตนะครับ เทคไว้อ่านเล่นว่า ภูมิหลังเป็นยังไง ตายเมื่อไหร่อย่างเงี้ย นะ ตรงนี้ครับ Revolution and Outrage นะครับ สังเกตว่าชื่อตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นชื่อของ แต้มนะครับ ที่จะไว้คิดตอนจบเกม จะมี บางสถานการณ์นะครับ ที่ทำให้เราสามารถพลิกการ์ดใบนี้ได้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะได้เหมือนเป็นแต้มมาคิดเพิ่มด้วย จะมี2ด้านนะครับ ตามที่มันบอกตรงนี้ว่าจะมีของอะไรบ้างนะ อย่างนี้จะเป็น Revolution กับ Outrage นะครับ เวลาพลิกแล้วเนี่ย เราจะพลิกกลับอีกไม่ได้แล้ว แปลว่าเราจะเสีย income ไปเลย2อันนะครับ เนี่ย ตัว การ์ดใบอื่นก็เหมือนกันนะ ก็ จะมีเนี่ยครับ แตกต่างกันไป นะครับ มาดูที่การ์ดที่เราจะเจอกันประจำบ้างครับ เริ่มแรกนะครับก็คือเป็นEnterprise Card นะครับ จะเป็นการ์ดที่ สร้างรายได้ให้กับเราครับ เหมือนการ์ด Hacendado ครับ เพราะว่ามีรูปคิ้วเนี่ยนี่ครับ เป็นคิ้วเหมือนกันเลย แต่นี้จะต่างกันไปหน่อย จะมีอยู่ หลายแบบนะครับ ก็แบบแรกนะครับ จะเป็นแบบที่ Fix Income ไปเลยก็ พอเราเล่นใช่ไหมครับ จะสังเกต มุมขวาบนเนี่ย มันจะมีหมายเลขอยู่ เป็นค่าในการเล่นนะครับ ว่าต้องใช้ 8 เปโซนะครับ ในการที่จะ เล่นการ์ดใบนี้ พอเล่นปุ๊บเราก็เอาคิ้วของเราเนี่ย ไปวางทับช่องตรงนี้ครับ ตรงนี้มีแค่2นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็น Royalty ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดอยู่ใน regime Pax porfiriana นะครับ เราจะได้สามารถวาง คิ้ว1อันครับ บน Royalty ได้ ซึ่งก็จะเป็น income ให้กับเราด้วย นะ ถัดมานะครับ จะเป็นรูป เหรียญนะครับ กับ รูปเหมืองนะครับ อันนี้นะครับ ให้เราดูว่าตอนนั้นเป็น regime ไหนครับ เราจะได้ ไอคิวตัวเนี้ย income เนี่ย ตามหมายเลขตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยน regime เราก็ ปรับเปลี่ยนตาม regime ตามนั้นเลย นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีเหมือนอัปเกรดการเดินทางนะครับให้ดีขึ้น เดิมเนี่ยมันเป็นทางเท้าใช่ไหมครับ เราอัปเกรดให้แบบ เหมือนเป็นลาครับ เป็นลาใช่ไหมครับ สมมติ ถ้าเป็น regime martial law ครับ จะมี2คิวนะครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดครับ เส้นทางการขนส่งอะไรพวกนี้เนี่ย เราจะได้ เอาเนี้ยเป็นการอัปเกรดครับมาวาง แต่เราต้องจ่าย เงินด้วย นะครับ ก็จะได้ income เพิ่มเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับ แต่ว่าจะอัปเกรดแบบอัปเกรดอีกรอบไม่ได้ครับ ได้แค่รอบเดียว โอเค ต่อไปครับ อันนี้ครับ X นะครับ ก็ number of ชิฮูแฮน อันนี้จะเป็นชื่อของสถานที่นะครับ คือการ์ดในเกมนี้เนี่ย มันจะมีสถานที่อยู่ 3 สถานที่นะครับ จะเป็น ชิฮูฮาน ชิฮูหุ ชิ อะไรอะไรเนี่ย มันเป็นเมืองของเม็กซิโกนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือ โซโนราครับ โซโนรา นี่ครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็น สหรัฐนะครับ อันนี้มันจะเป็น เหตุการณ์เนี่ย มันจะอยู่แถวแถวชายแดนครับ ชายแดนเม็กซิโกกับสหรัฐ มันก็จะมีชื่ออยู่ 3 สถานที่นะครับ ครับ เราก็จะได้ cube ตามจำนวน สถานที่ที่ ชื่อว่า ชิฮัว หวาน นะครับ อยู่ในพื้นที่เล่น ว่ามีกี่ใบ มีกี่ใบก็ได้ ก็ได้ cube ไปวางตอนนั้น ถัดมา อันนี้ครับ start income นะครับ ตอนเล่นเริ่มมาเนี่ย เราได้ income แค่1นะครับ แต่เราสามารถเพิ่ม income ตรงนี้ได้ครับ เพิ่มได้อีก โดยการทำ action buy land นะครับ action buy land นี่ครับ action buy land นะครับ เราต้องจ่าย2 action นะครับ ถือว่าเป็น2 action อ๋อ อันนี้กล้องไม่เห็น นี่ครับ action buy land จ่าย2 action นะครับ แล้วก็จ่ายเงินนะครับ ตามจำนวน income นะครับ income ตรงนี้ สมมติมี1เราก็จ่าย1 ก็จะได้นี้เพิ่มไป ถ้าเกิดเราอยาก buy land อีกรอบหนึ่งใน turn ในรอบถัดไปเนี่ย ก็จ่าย2 action แล้วก็จ่าย2เปโซนะครับ เพื่อเอาเพิ่มมาอีก1แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆ ก็ Enterprise หมดแล้วนะครับ ชุดต่อไปนะครับจะเป็นการ์ด partner นะครับ จะมี การ์ด partner ก็จะมีระบุตรงนี้ครับว่าเป็น partner แล้วก็มันจะมีสีอยู่ครับการ์ด partner เนี่ยมันก็จะมีแบบ เป็นสีแบบนี้ครับ ก็ สียังไม่ต้องสนใจอะไรครับมันจะ มีผลกับไอคอนตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบาย ก็ จะสังเกตการ์ดเนี่ยการ์ด partner ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบความสามารถติดตัวอะไรประมาณนั้นครับเป็นการ์ดที่แบบวางอยู่เฉยๆแต่ว่าแบบมีความสามารถไว้ให้เราช่วยเราอะไรพวกนี้ครับ อย่างใบนี้ครับ Mexican Enterprise นะครับ Enterprise ก็คือพวกเหมืองหรือว่าแบบธนาคารอะไรพวกนี้ที่ให้ดูไปอันเมื่อกี้นะครับ จะ Immune นะครับ Immune Naturalization and Immune to Jail นะครับ ก็คือเราจะไม่ติดคุกแล้วก็ พวก Enterprise ของเราเนี่ย ที่เป็นเม็กซิกันเนี่ย ก็คือจะเป็น ชิโนล่ากับชิชูวาชิชูชา <laughs> เนี่ย แต่ชื่ออ่านยาก ก็คือจะไม่ถูก naturalization นะครับ ก็คือมันจะมีการ์ด บางใบครับ ที่จะมีผล naturalize นะครับ naturalization การ์ดบางใบครับ ก็คือเหมือน ทำลายครับ เหมือนทิ้งอ่ะ ก็คือเราต้องทิ้งออกจากเกมมาเลย นะครับ ปิ้วออกไปแบบนี้ ก็ถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้เนี่ย เราก็จะปลอดภัยนะครับ เอาละครับ มาดูอันถัดไปครับ ก็จะเป็น การ์ดที่เป็นสีส้มครับ กับ สีออกน้ำเงินน้ำเงินเข้มดำๆหน่อย อันนี้เราเรียกว่า orange card นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ เราเรียกว่า black card นะครับ การ์ดทั้งสองเนี่ย การ์ดทั้งสองครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเล่นใช่ไหมครับ การทำงานก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ อันนี้ส่วนใหญ่ครับจะมีเอฟเฟกต์ก็คือ Naturalize ครับ Naturalize Enterprise หรือว่าจะขโมย partner เพื่อนนะครับ มาได้ แต่ว่าอันนี้ครับ เวลาเราเล่นการ์ดเนี่ย เราต้องจ่าย2 action นะครับ ตราบใด ถ้าเกิดไม่ใช่ redeem ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ redeem ตัวนี้เนี่ย เราต้องจ่าย2 action ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น redeem ตัวนี้เนี่ย ยังเราจ่ายแค่ action เดียวตามปกติครับ ก็คือ Nationalize a Mexican Enterprise นะครับ ก็คือทำลายทิ้งนะครับประมาณนั้น แล้วก็ X นะครับก็คือ number of your revolution point นะครับ ตรงนี้ครับเป็น steal ใช่ไหมครับ ก็คือเราจะขโมยเงินจากเพื่อนที่เป็นเป้าหมายของการ์ดใบนี้เนี่ย ได้ครับตามจำนวน revolution point ที่มีนะครับ revolution point ก็ มันจะเป็น revolution มันจะเป็นใบนี้ครับ นี่ครับ สมมติผมมีอันนี้ใบหนึ่งก็คือได้ขโมย1เปโซนะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็จะไม่ได้ขโมยนะครับ ก็ทำเอฟเฟกต์ได้แค่ตรงนี้ พอเราเล่นเสร็จนะครับ แล้วก็กลับหัวนะครับ แล้วก็วางไว้ ในพื้นที่เล่นของเราข้างๆนะครับ เก็บไว้คิดแต้มนะครับ ต่อมานะครับ Orange card นะครับ การ์ดสีส้มเนี่ย จะเป็นการ์ดที่ เหมือนทำ damage นะครับ แบบไปโจมตีอะไรประมาณนั้น ให้กับพวก Enterprise ต่างๆนะครับ โดยเวลาเราเล่นการ์ดพวกนี้เนี่ย เห็นไหมครับ จะมีสถานที่อยู่ เวลาเล่นการ์ดใช่ไหมสมมติผมจะเล่นการ์ดใบนี้ใส่ Enterprise คนอื่นนะครับ สถานที่ต้องตรงกันด้วยนะครับ สถานที่ต้องตรงกัน ก็อันนี้ครับจะเป็นจำนวนเงินที่ขโมยจากผู้เล่นอื่นนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ6นะครับ6ก็คือ จำนวน นี่ครับ unrest เขาเรียกว่า unrest disc นะครับ unrest disc อย่างนี้6ใช่ไหมแล้วก็วางไป6อันเลย อันแบบนี้ครับ สีแดงก็คือเป็น unrest disc นะ <laughs> unrest disc นะครับ ตราบใดที่มีไอเม็ดสีแดงๆนี้อยู่เนี่ย Enterprise ของคนคนนั้นเนี่ยจะไม่สามารถรับ income ได้ครับ ก็มันก็จะมีนะวิธีการนำไอ้เจ้าตัวนี้ออกอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายนะครับในส่วนถัดไป อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เล่นเสร็จแล้วเราก็พลิกครับ แล้วก็วางไว้ข้างๆครับ ไม่คิดแต้มนะครับ โอเค ถัดไปครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของการ์ด Troop นะครับ Troop ตรงนี้จะมีระบุอยู่นะครับ ว่าจะเป็น Troop ประเภทไหนครับ ก็มันก็จะมีสถานที่นะครับ สถานที่ อันนี้เนี่ยจะเหมือนเป็น คนที่จะมาแบบคุ้มกันนะครับ คุ้มกันแบบพวก Enterprise อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเนี่ยครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์การ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเล่น เมื่อเล่นลงมาครั้งแรกเนี่ย ก็คือจะเปลี่ยน regime ให้เป็น Pax Porfiriana นะครับ แบบนี้ครับ ก็ บางใบอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็ ถัดมาครับด้านล่างนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น ใบนี้กับ ใบนี้แล้วกัน สมมติ เพื่อนมี เพื่อนมีเหมืองอยู่ ตอนนั้นเป็น รีตีม Pax porfiriana นะครับ ก็คือจะมี ทองครับทอง2นะครับ มูลค่า2นะครับ สมมติเพื่อนมีแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมจะเล่นการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบนี้เนี่ยมัน เหมือนแบบ ส่งคนไปแบบช่วยนะครับ ช่วยปกป้องคุ้ม นะครับ เวลาเราเล่นนะครับ ก่อนอื่นเราดูตรงนี้ครับ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ สัมพันธ์กัน ถ้าเกิดเป็นเหมืองอันอื่นเนี่ย ที่ไม่มีสัญลักษณ์ตรงกับพวกนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถเล่นที่เหมืองนั้นได้ครับ นอกจากสถานที่ที่เราต้องดูแล้ว อันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ สมมุติเป็นรูปเท้าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราอยาก แทรกตัวเข้ามาเนี่ย เราต้องจ่าย 8 เปโซนะครับ พอเราจ่ายเสร็จใช่ไหมครับ ก็แทรกตัวเข้ามาครับ แทรกตัวเข้ามาแบบนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวบ่งบอกค่าพลังครับ ของกองกำลัง ทรูปเรานะครับ เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปครับ จะมีจุดอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้2จุดครับ คือเป็น เลเวล2อะไรประมาณนั้นนะ ทำอันนี้ครับก็จะเป็นเลเวลสูงสุดนะครับ ก็คือมี3จุดเลย อันนี้ก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับ เป็นรูปธนูอันน้อยๆพอเราวางแล้วใช่ไหมครับ สมมุติ ผมเป็นสีแดงใช่ไหมครับ สีแดง เวลาเรามาคุ้มครองเขาเนี่ย เราก็เหมือนแบบ เก็บค่าคุ้มครองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอาของเพื่อนนะครับ ก็เอาของเรามาวางแทนนะครับ แค่อันเดียวนะครับ แค่อันเดียว ถ้าเพื่อนมีแค่1อันนะครับ แล้วก็แบบนี้ครับ ได้เหมือนได้ไปเลยครับ อันนี้ก็กรณีนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดคิ้วตรงนี้หายหมดนะครับ หายหมด นะครับ ไม่ว่าจะแบบเกิดจาก depression นะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถเอาทรูปของเราเนี่ยกลับขึ้นมือได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากเก็บไว้เนี่ย ก็ มันก็ต้องโยนทิ้งครับ ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้ว นะครับ เพราะว่าแบบไม่มีผลประโยชน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็โยนทิ้งไปครับ ถัดมานะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์นี้นะครับ อันนี้เป็น Economy นะครับ Pax porfiriana ครับ ก็คือจะมี3 Income ใช่ไหมครับ แล้วมีเพื่อนเนี่ย กินส่วนแบ่งไปแล้วนะครับ 1 อันนะครับ เราอยากแก้สถานการณ์นี้ครับ โดยการ เล่นการ์ดใบนี้ครับ เป็นโซโนล่าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟเหมือนกัน โอเค ตรงเงื่อนไขละ แล้วก็ต้องการเอาของเพื่อนออกนะครับ เราไม่สามารถแบบเอาไปสแต็กกันได้ครับ แบบนี้ครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ กินกันอิ่มเลย แล้วก็ทำการโจมตีนะครับ เพื่อ เอาของเพื่อนออกนะครับ อันนี้ของเราครับเป็น ขั้น3เลยครับ3ของเพื่อนมีแค่2นะครับ แปลว่าของเราเนี่ยแข็งแกร่งกว่านะครับ แล้วก็ขับไล่ของเพื่อนออกนะครับ ฟิวออกไปครับ ของเพื่อนก็ถูกทิ้งไปเลยครับ อันนี้เพื่อนก็จะไม่ได้ income แล้วนะครับ ของ แบงค์เรานะครับ เราก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็สอดไปนะครับ แบบนี้ ฟึบ กรณีถัดไปนะครับ เกิดเราโดนการ์ดพวกการ์ดสีส้มอะไรเงี้ยครับ โดนไม่อยู่ เพื่อนเล่นการ์ดใส่เรานะครับ เราอยากเอามันออกนะครับ นอกจาก Action Police แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำได้นอกจากนี้ครับ ก็คือการเล่นการ์ด Troop นั่นเอง สถานที่นะครับ เป็น สหรัฐนะครับ แล้วก็รถไฟ โอเค ผมก็จ่ายค่าเล่นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอามา เสียบไว้นะครับ ปึ๊บ พอเล่นใช่ไหมครับ ผมจะสามารถเอา unrest นะครับ ใช่ไหม unrest ใช่ unrest ออกได้ครับ ตามจุดที่ผมมีอยู่ตรงนี้ครับ ตามจุดที่มี อย่างอันนี้คือมี2จุดนะครับ ผมเอา unrest ออกได้2อันนะครับ เอาออกเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมี action ของ Troop นะครับ อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในภาย